สอบตั้งแต่วันจันทร์นะครับวันจันทร์เพราะว่ากรมได้ตั้งกรรมการ ขึ้นมาเมื่อวันจันทร์นะครับก็จะมีกรรมการ2ชุดนะครับเป็นกรรมการที่ ตรวจสอบกรณีที่ทางครอบครัว ได้ร้องเรียนมาที่กรมราชทัณฑ์นะครับที่ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้รับเรื่องเมื่อวันที่3มีนาคม นะครับแล้วก็ตั้งกรรมการเสร็จเมื่อ วันจันทร์ นะครับก็กรรมการก็ลงพื้นที่เลยนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่ ตรวจสอบกรณีการเสียชีวิตนะครับซึ่งการตรวจสอบการเสียชีวิตก็จะมีหน่วยงานภายนอก3หน่วยนะครับสถาบันนิตินะครับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะ ให้พิสูจน์ความจริงนะครับว่าอะไรเป็นอะไร นะครับอันนี้ก็คือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเราเองก็เปิดเผยทุกอย่างแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อวาน นะครับเมื่อวาน ก็ได้เปิดให้สื่อมวลชนนะครับเข้าไป ตรวจสอบสถานที่ทำการรวมทั้งให้ดูกล้องวงจรปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เช้า นะครับที่เขา ลงจากเรือนนอนนะครับจนกระทั่งเข้าเรือนนอนแล้วก็หลังที่จะเสียชีวิตไปแล้วนะครับเราให้ดูหรือจะดูมากกว่านี้ก็ได้ก็ไม่ขัดข้องนะครับเพราะเรา คิดว่าเราเองก็อยากจะให้ความจริงปรากฏแล้วก็อยากจะให้สื่อมวลชน พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย สังคมก็ เขาเรียกว่าคาดการไปต่างๆนานานะครับแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าความจริงก็คือความจริง นะครับ
ก่อนเข้าเรือนนอนนี่เขาไปตรงจุดไหนยังไงบ้างในวันนั้นนะคะ
วันนั้นก็เยี่ยมญาตินี่
ก่อนเยี่ยมญาติ ช่วงเช้า
ช่วงเช้าคือรายละเอียดนี่ผมจะไม่ทราบแต่อย่างนี้นะครับก็คือทราบกว้างๆก็คือหมายถึงว่า ผู้กำกับโจ้เนี่ยอยู่ในแดน
ค่ะ
5นะครับก็อยู่ คนเดียวนะครับในห้องควบคุม พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็ทำกิจกรรมปกติ
ค่ะ
นะครับพบทนายบ้างพบญาติบ้างหรือไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ ในเรือนจำนะครับแต่วันนั้นก็เป็นวันที่เขาได้เยี่ยมญาติเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็3 โมง 4 โมงกับ4 โมงที่เขากลับเข้าไปอยู่ใน เรือนนอน นะครับ
ปกติแล้วสามารถที่จะเยี่ยมญาติได้นานเกือบ3 ชั่วโมงแบบนั้นไหมคะ
ปกติใช่ไหมครับปกติเนี่ยเราขึ้นอยู่กับอะไรเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับเราเองก็ที่จริงแล้วเราก็จัดสรรเวลาเนาะ10 กว่านาทีอะไรพวกนี้นะแต่ถ้ามันมีเหตุมีอะไรพวกนี้เราก็ยืดหยุ่น นะครับยืดหยุ่น
ที่ผ่านมาผู้กำกับโจ้เคยคุยกับญาตินานขนาดนี้ไหมคะ
ต้องไปตรวจสอบ นะครับจะพูดตอนนี้ก็ผมไม่ทราบก็คงพูดไม่ได้นะครับแต่ว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเราเองผมคิดว่าเราเองเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติแตกต่างจากคนอื่นนะครับเว้นแต่อะไรบางอย่างที่ยืดหยุ่นได้เราก็ยืดหยุ่นนะครับ
เห็นว่ามีไทม์ไลน์ช่วงหนึ่งเดินไปที่ทัณฑสถานเรือนจำ
โรงพยาบาล
ไปทำอะไรยังไงบ้างเป็นป่วยเป็นอะไรนะคะ
หมายถึงว่า หมายถึงตอนไหน
ตอนเช้าช่วงเช้าของวันนั้น
ตอนเช้าใช่ไหมครับไอ้นี่ผมยังไม่ทราบข้อมูลนะครับก็รอผลการตรวจสอบนะครับคือชีวิตผู้ต้องขังแต่ละคนนะผมคิดว่ามันอยู่ในการ ควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ นะครับ
ที่มันมีข้อมูลนะคะว่าการพูดคุยกับญาติเนี่ยมีท่าทีโวยวายอะไรต่างๆอันนี้เราตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือยัง
คือมีการพูดถึงก็กำลังตรวจสอบครับมีการพูดถึงว่าคือมันมีสถานการณ์บางอย่างที่ ได้รับข้อมูลมาแต่ต้องตรวจสอบว่า จริงเท็จยังไง
สถานการณ์อะไรอะคะ
สถานการณ์บอกว่าอย่างเช่น บอกว่า ทาง แฟนของคุณโจ้นะครับ มี ลักษณะที่ เหมือนร้องไห้เขาว่าอย่างนั้น
อืม
แต่นี่เขาว่ามานะผมต้องตรวจสอบว่ามันคืออะไรเพราะเรามีกล้องอยู่แล้วนะครับตรวจสอบได้นะครับ
เสียงทุกอย่างที่บันทึกก็มีหมดใช่ไหมคะ
ก็มีครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็น
ความลับ
ความลับครับต้องอยู่ให้อยู่ในกระบวนการของการสอบสวนครับ
คำสั่งที่ย้ายท่านรองมาเป็นผบ.เรือนจำคลองเปรมแล้วก็ย้ายท่านกลับคือเพื่อเป็นการลดกระแสมีการตั้งข้อตรวจสอบอะไร
คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญอย่างที่ผมบอกว่าเราพร้อมที่จะเปิด ทั้ง360องศาเลย นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบความเป็นจริงนะครับก็ต้องทำให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะทำมาด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็สังคมก็มีความเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้ปกปิดอะไร ในการ ย้ายครั้งนี้นะครับการสั่งช่วยในการนี้ก็คือหมายถึงว่าให้ท่านผบ.ที่จริงแล้วท่านผบ.ก็ท่านก็เพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อ ต้นเดือน กุมภา นะครับต้นเดือนกุมภาแล้วก็ให้กลับ ไปที่ บำบัดพิเศษนะครับส่วนรองอธิบดีชาญเนี่ยท่านเป็นรองอธิบดีก็ให้ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการอีกหน้าที่หนึ่งนะครับเพื่อให้กระบวนการในการตรวจสอบนะครับมันสามารถที่จะทำได้อย่างให้สังคมเชื่อมั่นนะครับ
ค่ะ
ว่าเราไม่มีการปกปิดเราไม่มีการที่จะสร้างหลักฐานเท็จอะไรทั้งสิ้นนะครับก็หลักฐานเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ข้อมูลเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ
อีกนิดนึงค่ะทางกรมราชทัณฑ์มีการสอบผู้คุมสิทธิพรแก้วคำบ้งหรือยังเพราะตอนนี้สังคมแคลงใจ
อยู่ระหว่างตรวจสอบครับ
มีเขาว่า
อยู่ในกระบวนการอยู่
เขาพูดยังไงบ้างกับข้อเท็จจริงว่าทำร้ายร่างกายผู้กำกับโจ้ไหมหรือมีการกลั่นแกล้งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นได้ไหมคะเพราะเขายังไม่เคยพูดเลย
คือจริงๆแล้วผม ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้นะครับคือถ้าผมขึ้นไปก็เหมือนกล่าวร้ายกับผู้กำกับโจ้ นะครับพูดอย่างนี้พูดได้แค่นี้ครับเหมือนกล่าวร้ายกับเขาแต่ทุกอย่างมันมีข้อมูลหมดแต่ผม
แต่มันมี ลักษณะกระทำแบบนี้ไหมคะที่แบบที่ตรวจสอบกันเองภายในเรือนจำ
ยืนยันไม่
ไม่มีการถูกทำร้ายร่างกาย
มีครับ
เอกสารการย้ายของผู้กำกับโจ้ที่อ้างผู้กำกับโจ้เป็นคนขอย้ายเองแดนเองตรงนี้มีหนังสือออกมายืนยันเนี่ยครับ
มีครับแต่ว่าอยู่ในผมอยากให้เป็นกระบวนการสอบสวนมีครับ
ไม่มาเอามาโชว์สื่อมวลชนเรามีการ
ไม่เป็นไรครับผมบอกแบบนี้ผมคิดว่าผมมีและผมพร้อมที่จะยืนยันถึงจุดหนึ่งผมจะเปิดเผยครับ
เอกสารที่ว่ามีการยุติการแบบตรวจสอบการทำร้ายร่างกายภายในครับว่ามีแบบว่าเขายินยอมแล้วว่า
ใช่ครับอันนี้ลงมือชัดลงลายมือชื่อชัดเจนแล้วก็เราก็มีการถ่ายภาพไว้ด้วย
จากกระแสตอนนี้ที่มันโหมันค่อนข้างที่
นะครับ ครับ
เยอะและดังมากเลยผู้คุมเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงผู้คุมเป็นยังไง
สิทธิพรเนี่ยค่ะเพราะว่าไม่เปิดหน้าเลย
คืออย่างนี้ครับ ผมเนี่ยต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะ คือตอนนี้สื่อมวลชนเนี่ยผมคิดเราต้องช่วย ดูแลกันนิดนึงนะครับ คือเขาไม่สามารถที่ใช้ชีวิตปกติได้นะครับเขาอยู่ที่บ้านพักปรากฏว่า สื่อมวลชนก็ไปสัมภาษณ์ลูกของเขาซึ่งลูกของเขาก็ป่วยเป็น ซึมเศร้าอยู่แล้วนะครับเราก็ไปยัดเยียดไปสอบถามโน่นนี่นะครับแล้วเขาเองก็อยู่ไม่เป็นสุขตอนนี้ครอบครัวเองก็ต้องย้ายที่อยู่ เพราะ รู้สึกว่าทำไมสื่อมวลชนไม่ให้เวลากันเป็นส่วนตัวเพราะผมก็ต้องแยกให้ออกนะที่ทำงานก็ที่ทำงานแต่ว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องของชีวิตส่วนตัวผมว่าเราต้องช่วยดูแลคือกลายเป็น เราไปละเมิดสิทธิ์เสียเองอย่างนี้ผมว่ามันไม่ควรนี่อยากจะนำเรียนนะครับดีแล้วที่ถามผมจะได้นำบอก
เอกสารยุติการสอบนะครับ คือมีการสอบเพิ่มเติมว่า ผู้กำกับโจ้ยินยอมเองหรืออาจจะโดนแบบผู้คุมบังคับให้ยินยอมอะไรอย่างเงี้ยมีการสอบประเด็นนี้ไหม
สอบมีการสอบครับเราสอบทั้งหมดนะครับเราสอบทั้งหมดเราสอบทั้งหมดครับทุกประเด็น แล้วก็สอบมากกว่าที่สังคม ตั้งคำถามตั้งโจทย์เสียด้วยซ้ำนะครับ
ที่บอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย แต่ว่าการใช้คำพูดอะไรต่างๆในการกดดันหรือใช้คำพูดอะไรในลักษณะ
คืออย่างนี้ครับในเรือนจำเนี่ย นะครับในแดน7เนี่ยมันขังนักโทษที่จำคุก50 ปีขึ้นไป นะครับแล้วก็เรือนจำคลองเปรมเนี่ย มันจำคุกจนถึง โทษที่สูงมากนะครับที่เรารู้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องกติกาในเรื่องระเบียบในเรื่องข้อกำหนดต้องเข้มงวด นะครับต้องเข้มงวด ผู้ต้องขังหรือผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ ไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้ไม่สามารถที่ตัวเองอยากจะทำ เพราะที่นี่ก็คือที่ในการที่จะสร้างคนฝึกวินัยเราต้องมองว่าคนที่ผ่านกระบวนการมานะครับมีพฤติกรรมยังไง ใช่ไหมครับ แล้วเป็นข่าวที่คลึกโครมเป็นข่าวที่พวกเราหวั่นกลัวหวั่นเกรงกัน นะครับแล้วถามว่า คนราชทัณฑ์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนกลุ่มนี้ เราจะทำยังไงก็ต้องมีกติกาที่เข้มงวดนะครับอย่างเช่น เวลาผู้ใหญ่จะเข้าไป เวลาพวกเราจะเข้าไปนะเราต้องเก็บผู้ต้องขังนะ เพื่อให้อยู่ในพื้นที่ที่พวกเรามีความปลอดภัย นะครับแล้วผู้คุมเนี่ย แดนหนึ่งเนี่ยหลายร้อยคน ผู้คุมไม่กี่คน ไอการที่เราบอกว่าให้ผู้ต้องขังนั่งเพื่ออะไร เพื่อเราสามารถสังเกตเวลาจะก่อเหตุก็สามารถที่จะควบคุมได้ทันแต่กลายเป็นบอกว่าเอ้ยละเมิดสิทธิเขาไม่ใช่อันนี้ผมคิดว่ามันมีที่มาที่ไปผมคิดว่า ถ้าพวกเราไปอยู่สักพักหนึ่งแล้วจะเห็น แต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ
คือมันเป็นระเบียบอยู่แล้วใช่ไหมอะไร
ถูกครับคือเราต้องทำตามระเบียบครับถามว่าผู้ต้องขังคนหนึ่งเนี่ยอยากจะแสดงศักยภาพอยากแสดงอำนาจอิทธิฤทธิ์ถามว่า เราในฐานะผู้คุมจะทำยังไง ใช่ไหมครับผู้ต้องขังหนึ่งคนเนี่ย ฝ่าฝืนระเบียบต้องทำยังไงถ้าเราปล่อย คนอื่นล่ะ
ท่านได้รับรายงานไหมครับผู้กำกับโจ้มีแสดงกระด้างกระเดื่องหรือมีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างไหมครับตอน
ผมได้รับรายงานครับอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่อยากที่จะไปพาดพิงเพื่อที่จะให้ คนที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับแต่เราจะมีข้อมูลในการสอบสวนทั้งหมด
แต่ยอมรับก็มีใช่ไหมฮะ
ก็มีครับ
มันแลกมาด้วย การขอยกเลิกการตรวจสอบหรือเปล่าครับหรือการแลกแดนอะไรครับมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับก็คือเขาผมคิดว่าอย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ด้วยครับอย่างนี้ผมอยากจะบอกว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าทำร้ายเนาะ ทำร้ายอย่างเนี้ย นะครับ ตรวจสอบได้ นะครับตรวจสอบได้แล้วขณะเดียวกันเนี่ย กรณีที่แพทย์ลงความเห็นใช่ไหมแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยบอกว่ามันมี จากอะไรนะเครื่องไม่อันนี้ก่อน
ของแข็ง อ่ะ
ไอ้เครื่องตรวจไอ้คลื่นหัวใจ
อ่า
นะครับแล้วก็มีของแข็งกระแทกใช่ไหมรักษา5 วันหายอย่างนี้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้ผมเรียนเบื้องต้นนะ ห้วงเวลา นะครับห้วงเวลาที่เขาอยู่แดน7กับไปตรวจ มันคนละแดนแล้ว ซึ่งตอนนั้นสิทธิพรไม่ได้อยู่แดน
อื
5นะครับแล้วออกจากแดน5เนี่ยมันก็มีการตรวจร่างกายโดยพยาบาลโดยใช่ไหมไปเราส่งแดนเราต้องตรวจหมดว่าเขามีอะไร
ม
นะครับอันนี้พูดได้เท่านี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเอง
การเคลื่อนย้ายศพอะครับเห็นว่าแบบว่ามันเคลื่อนย้ายศพเองไม่ได้เราต้อง
คืออย่างนี้ครับเราต้องมองอย่างนี้ว่า สัญชาตญาณคนทุกคนใช่ไหมครับเราเห็นผู้ต้องขังเราเห็นใครก็ตามเนี่ยเขากำลังจะฆ่าตัวตายหรือ ไม่รู้ว่าตายไปแล้วยังเนี่ยเราต้องช่วยเขาก่อน ใช่ไหมครับนี่คือคนราชทัณฑ์ที่ถูกฝึก นะครับในเรื่องของกระบวนการด้านดูแลต้องฝึกอย่างนี้ว่าคุณต้องช่วยทันทีนะครับช่วยจนกว่า อะไรเขาเรียกว่ารอดหรือไม่รอดก็ต้องช่วยจนกว่าอะไรมันปรากฏผลออกมาใช่ไหมครับ
วันนั้นการช่วยมีปั๊มหัวใจไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับ
ทีนี้ล่าสุดมันมีประเด็นดราม่าออกมาว่า
ต้องไปตรวจสอบ
ขอเรือนจำเท่านั้นขอบินก่อนก็ได้ค่ะจบเรือนจำขอบินเลยค่ะความคืบหน้าไอ้
ไอห้องขัง เขาบินก่อนค่ะท่านละลี เขาบินละลี เอาดราม่านิดนึงเห็นมันมีคนเริ่มโพสต์ว่าห้องขังที่พานักข่าวไปดูอ่ะมันเป็น
คือ
VIP หรือเปล่าเพราะมันมีเครื่องอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยอยากให้ชี้แจงนิดนึง
มันถึงอะไรทำประเด็นนะ
ที่พานักข่าวไปดู
มันถามสองทางก็เลยงงเลย
อะค่ะห้องแดน5ห้องขังขังซอยอ่ะมันเป็นห้อง
ครับ
VIP หรือเปล่าต้องจ่ายเงินเข้าไปไหมเพราะมันมีอุปกรณ์อะไรอยู่เงี้ยมันมีดราม่าออกมา
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีห้อง VIP เลยครับห้องนั้นปกตินะอยู่ได้ 4-5 คน นะครับแต่ อย่างที่เราได้บอกกันนะว่า คือเราเนี่ยพยายามที่จะ ยืดหยุ่นนะ ถ้าผู้ต้องขังเนี่ยหนึ่งก็คือ ทำผิดวินัยนะทำผิดวินัย ก็ต้องเอามาขังแยกขังแต่ธรรมโจ้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการสอบสวนเลยเราแค่แยกแดนออกมาพอแยกแดนออกมาปุ๊บจากแดน7มาแดน5ใช่ไหมแยกแดนออกมาเพื่อเตรียมที่จะสอบวินัยที่เขากระด้างกระเดื่องอะไรพวกนี้นะครับแต่พอมาอยู่แดน7เนี่ยเรายังไม่ได้สอบแต่เขาประสงค์เพราะว่าเขากังวล นะครับเขากังวลหลายๆเรื่องอยู่ในเรือนจำใช่ไหมครับบางทีคนเราก็อยากจะมี ใช่ไหมสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองนะครับเราก็อนุญาตนะครับ
สุดท้ายค่ะเรือนจำกลางเขา